สวัสดีเฉยๆนะหนูจะไม่แนะนำตัว
อ้าว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ <laughs> ดูบรรยากาศของการ นี่ออกกำลังกายยามเย็นนะครับ
เฮ้ย ไม่อยากอยู่นิ่งเหลือ
สวัสดีละจบคลิป สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้จะพาดู บรรยากาศของการตัดหญ้านะครับรอบผักโต๊ะผักไฮโดรโปนิกแล้วก็ดู ตามต้นเดี๋ยวดูตามรอบๆคันนานะครับว่ามีต้นอะไรบ้าง โดยให้แม่บ้านเป็นผู้นำพาเดินไปครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเบิ้งส่วนกันแล้วกันเนาะว่าภาษาลาวเขานี่นะ อันนี้ก็เป็นลูกฟักมงค่ะ หรือมะละหวานนู่นกำลังดกเลยค่ะ แต่เมื่อวานเก็บไปเป็นนั่นละเป็นตะกร้าใหญ่ๆแล้วละ รอบสวนเขาก็มี อันนี้ก็เป็นกะเพราเนาะ มะละกอมีกล้วยน้ำว้าจ้ะ กล้วยน้ำว้านี่ปลูกไว้รอบนารอบสวนเลย
มื้อนี้ตัดหญ้าแล้ว
มื้อนี้ตัดหญ้าแล้วเบิ่งสภาพ <laughs> เบิ่งสภาพเพราะว่า ตัดใต้โต๊ะนะคะมันเป็นขี้โคลนขี้ตมเนาะเพราะว่ามันเป็นพื้นนาเก่า ก็เลยเปื้อนได้มื้อนี้
เบิ่งเบี้ย
อันนี้เป็น ลูกเบี้ยเนาะโต๊ะเรียกว่าอนุบาลหนึ่งจ้ะ นี่อนุบาลหนึ่งนะ ใช้เวลาประมาณ15 มื้อจ้ะจังพอแยกนี่แยกมา ขึ้นโต๊ะอนุบาลสองนะ อนุบาลสองจ้ะอันนี้ก็ แยกได้ประมาณ10 13 14 มื้อแล้วจ้ะอันนี้คือเบี้ยที่พร้อมปลูก สวยงามค่ะ อันนี้เป็นเบี้ย green oak ของเราอีมี5-6 ชนิดจ้ะ มี green oak มี red oak Butterhead
ตัวปลูกโต๊ะสอง
อันนี้ก็คือขึ้นโต๊ะปลูกแล้วค่ะอันนี้ green cos green cos อันนี้สภาพนี้อีปลูกได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะนี่ สภาพเนี้ยปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็ใช้เวลาอีกประมาณ อย่างต่ำ15 มื้อจ้ะถึงอีพอเก็บได้แบบเนี้ย แล้วก็
ก็ปูยา
อันนี้เป็นเขาเอิ้นอหย่างว่ามักทั่วแฮเนาะ เป็นผักพืชผักพื้นบ้านของเขาเนาะค่ะนี่ แต่ ตอนนี้ยังบ่เป็นมากแค่ อ้อย
ม่วงแก้ว ม่วงแก้วมังกร
อันนี้เป็น มะม่วงเนาะ รอบที่ของเราก็จะเป็นห้วยเป็นน้ำแต่มื้อนี้ปีนี้น้ำมาแห้งก็เลยกัดเซาะ มัน ดินสไลด์ไปเนาะค่ะพี่น้องนู่น
สภาพ
ปีนี้น้ำมาเยอะ
น้ำ
พอเวลาแล้งมาต้องเอาต้นไม้มาปลูกสกัด ดินบ่ให้มันพังต่อค่ะ อันนี้อะโวคาโดอันนี้ รู้สึกว่างามไวค่ะนะเพิ่งเอามาปลูกค่ะ ปลูกได้แค่ปีเดียวแต่ว่า ดินมันดีเนาะดินมันดีแล้วก็อากาศมันดี ก็เลยใหญ่ไวนึง อันนี้ก็ประมาณอีก ประมาณอาทิตย์นึงเก็บได้ค่ะเนี่ยนี่กลิ่น ดูรากสวยงามค่ะทรงพุ่มสวย อันนี้ ถือว่าสวยจ้ะ
โลเท่าไหร่เนาะ
ตอนนี้ถ้าหน้าฟาร์มนะคะหน้าฟาร์มคือหมายถึงขายให้ไอ้ คนทั่วไปนะประมาณ70 ถึง 75 บาทจ้ะ ช่วงนี้ราคาดี Red Coral Red Coral จ้ะอันนี้ก็ ยังเก็บบ่ได้เชื่อ เดินดูรอบๆนาเนาะค่ะเพิ่งตัดหญ้า <laughs> โอ้ พอดี ลองตัดหญ้าลองเบิ้ง เป็นครั้งแรก ตัดหญ้าใต้โต๊ะ มะกอนี่ก็ปลูกไว้เยอะอยู่ค่ะนะพี่น้อง
ลูกผมจะไปถวายวัดสองรอบแล้ว
มะละกอโอ้แต่มันมีศัตรูอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เก็บทิ้ง2 รอบ 3 รอบแล้วเนี่ย นี่ มันไปกินดอกมันเนาะ กินดอก ห้อยนะเอาทิ้ง2-3 รอบแล้วนะ
นี่ครับ บัตเตอร์
อันนี้ butterhead ค่ะ butterhead อีเป็นคล้ายๆดอกกุหลาบเนี่ยสวย แต่กำลังเริ่มโตค่ะยังเก็บบ่ได้ค่ะดูเนี่ย ประมาณอีกจากอาทิตย์หนึ่งจ้ะ
อันนี้สีสวยสีสวย
อันนี้ red oak จ้ะ red oak red oak นี่ปลูกมาได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ รากก็สวย ค่ะ พาเดินรอบๆเนาะรอบๆดู เข้านาแต่เป็นบ้านเอาค่ะเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลา ที่สิมาดำเนาะก็เลยว่านเอาตอนนี้กำลัง ออกห่วงแล้วเนี่ย เหมือนว่าอีเป็นข้าวเบามั้งเพราะว่านาคนอื่นเขายังบ่ ออกค่ะ อันนี้ น้ำมาเยอะก็เลยดินพังค่ะนะ ดินพังก็เลยได้ใช้ระบบ เอาเนี่ยถุงปุ๋ยใส่ดินแล้วก็ กันไว้บ่ให้มันพังต่อจ้ะ
ฝายน้ำล้น
เขาเรียกฝายน้ำล้นเนาะ ฝายน้ำล้นชั่วคราว
มีต้นเงาะ
อันนี้ก็ เพิ่งอีปลูกคือกันปลูกเมื่อต้นปีจ้ะต้นเงาะ มีเงาะมี ต้นมะม่วงต้นอะโวคาโด พอดีช่วงนี้ เขาขอเอาอะโวคาโดเป็นพืชเศรษฐกิจที่ว่าทำรายได้ดีอะจ้ะก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งเนาะเพื่อว่ามันสิสร้างรายได้เล็กๆน้อยๆเฮาได้ อันนั้นเป็น มะม่วงเขียวเสวยจ้ะแต่รู้สึกว่ามันบ่ค่อยแตกยอดเนาะต้นนั้น
นี่มะม่วงแก้วใส่เอาข้าวสวรรค์ก่อน
โอ้อันนี้เป็นมะม่วงแก้ว มาจากนครสวรรค์จ้ะ พอบ้านมักกินมะม่วงแก้วเลยปลูกเยอะจัง
สต็อปก่อนหันหน้ามายิ้มแล้วก็หยุดก่อน
ขึ้นไปนู่นเลย จ้า
เข้า
เบิ่ง ท่านผู้ชมเบิ่งข้าวเนาะกำลังสิออกห่วงจ้ะ เป็นนาของเราเป็นนาบ้านพื้นที่บ่เยอะหรอกค่ะเป็น เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักให้โดแดแล้วก็ พื้นที่เหลือประมาณ เกือบ2 ไร่อะค่ะเลยปลูกข้าว แล้วก็ปลูกผักไฮโด ตอนนี้ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คงเริ่ม ออกหมดอะค่ะเนี่ย ดูสภาพแล้ว
พี่น้องมาเบิ่งข้าวเด้อ เบิ่งต้นไม้ต้นกระโดน
อันนี้ก็ปลูกหลายอย่างอยู่อันนี้มีทั้งมะขามหวานค่ะนะ ต้นมะขามหวานพันธุ์สีทอง ปลูกบาง ต้นฝนนะคะ นี่ต้นกระโดนออกมาจากสกลเนาะแต่ว่าสกลมันเป็นดินมันบ่ค่อยงามแต่อันนี้ดินงามดูค่ะใบใหญ่จังนะ ออกยอดละ ใบใหญ่ใบสวย อันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะจ๊ะ ค่ะพี่น้องไอ้นี่ก็เป็นเขตนาของเขาเนาะ ไปถึงนู้นนะคะตรงกอไผ่ อันนี้ก็เป็นแบบว่าประเพณีเขานับถือเจ้าที่เจ้าทางเนาะอันนี้ก็เป็นตูบตายายตูบเจ้าที่เอาไว้รักษาพืชผักที่เขาลงไปอะจ้ะ สองอันนี้ต้นมะม่วงค่ะเนี่ยมะม่วงเอ๊ะ ไม่ใช่ มะม่วงอกล่องม่วงอกล่องที่ว่าเอาเม็ดมาปลูกอะจ้ะ งามไวจังแล้วทีนี้ ของไอ้ที่ของเขาเป็นลำห้วยนะคะเป็นลำห้วยล้อมรอบเลย ก็เลยเวลาหน้าแล้งมาก็มีน้ำหดต้นไม้ อันนี้ก็ เดินระบบน้ำไว้ค่ะเวลาแล้งมาเขาก็นั่นอันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนจ้ะ
เอาเม็ดปลูก
อันนี้เอาเม็ดมาปลูก ลองทดลองดูว่าสิได้ผลบ่ เม็ดเอาเม็ดมาปลูกค่ะเป็นทุเรียนหมอนทองจ้ะ บรรยากาศ ยามแลงเนาะเสียงนกค่ะเสียงนกฮ้อง อันนี้ก็ต้นขนุนรู้สึกว่า ยิ่งงามเกินไปแล้ว <laughs> เนี่ยต้นขนุนเพิ่งมาปลูกได้ปีเดียวจ้ะงามจัง ต้นขนุนอันนี้ต้นน้อยนา ต้นมะไฟจ้ะเนี่ยมะไฟนี่ต้นมะไฟ ต้นมะว่าอันนี้มะว่า ลูกใหญ่ๆนะคะเอามาปลูกไว้ลองเบิ่ง อันนี้ต้น มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะซื้อเอ๊ะรู้สึกว่าเข้าปีที่2แล้วค่ะเนี่ย ม่วงต้นเนี้ย ธรรมชาติค่ะ ในห้วยก็เห็นเขามาตกเบ็ดอยู่เรื่อย อันนี้ก็เป็นต้น น้อยนาเวลาไปส่งผักนครสวรรค์นะซื้อมาปลูกไว้อะค่ะ
หน้าไอ้
น้อยนาพื้นบ้านพันธุ์พื้นบ้านไม่น้อยนาฝ้าย นี่มะม่วงอะไรเนาะ ซื้อมาพร้อมๆกับต้นนั้น
มีต้นกระดูก
กระดก
กระโดนตระกูลนี่
เหรอ กระดกกระโดน โอ้แดดจ้า อันนี้ก็ต้นว่าจ้ะอันนี้รู้สึกว่าได้มาจากพี่โลกจ้ะน้องเพิ่นซื้อไว้แล้วก็เอาให้มาปลูก ได้มาจากพิษณุโลก โอ้แดดส่องพอดีเลย พยายามใช้แบบ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ พอดีเนี่ยเพิ่งแต่ก่อนก็ปล่อยให้เขาเศร้าค่ะพื้นนานะเนาะนี่เพิ่งจะลงมือเข้ามาทำ ปลูกผักนี่แต่เข้าปีที่2ก็เลยมีต้นไม้สภาพต้นไม้ก็เลยใหญ่ได้ขนาดนี้นะคะ อันนี้เข้าปีที่2ละ อันนี้ก็ต้นมะเงาะ เงาะโรงเรียนจ้ะ เงาะโรงเรียน ดูสภาพน้ำค่ะตอนนี้น้ำเต็มเลย เวลาหน้าแล้งมาก็ยังมีไหลพอให้ นั่นอยู่ค่ะเนี่ย ตอนนี้น้ำเต็ม มีปลา มีอย่างอยู่ อันดูสภาพใต้โต๊ะผักอะที่ตัดหญ้าไปค่ะกางเกงเปื้อนใต้ขี้ตมนะ มันเพราะว่ามันเป็นพื้นนาเก่ามันมีน้ำขังมื้อนี้ตัดหญ้าไปก็เจอกบนา ตัวใหญ่เติบอยู่ เจอกบนาเจอปูจ้ะ อันนี้มะกอแต่ก่อนดกเต็มต้นค่ะแล้วทีนี้ไปทำบุญจังหวัดอุบลเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะก็เลย เนี่ยแต่ก่อนอ่ะเต็มเนี่ยเลยเอาไปทำบุญ ก็ฮอนแลนด์ อันนี้รู้สึกว่ามันแก่แล้ววะเนี่ยเครือพวงมะเครือพวงจ้ะ เครือพวง
ต้นนี้สวย
อันนี้ เลดโอ๊กรุ่นนี้ก็ ใกล้สิได้เก็บแล้วค่ะเนี่ย ถ้าว่ามันนั้นเก็บคือสามารถเก็บได้เลยแต่ถ้าว่าเอาน้ำหนักจังน้อยก็ประมาณ4 มื้อ 5 มื้อจ้ะ กินนี่ก็ประมาณอาทิตย์นึงเพราะว่ากินมันอีใหญ่ไวกว่าเลดโอ๊กจ้ะสีเขียวอีใหญ่ไวกว่า สีแดงเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นต้น กล้วยน้ำว้าทั้งนั้นค่ะกล้วยน้ำว้าล้อมรอบ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าก็ปลูกไว้เยอะอยู่ค่ะล้อมเลย กำลังสิเป็น สิได้ผลกล้วยน้ำว้าเพิ่งจะเข้าปีที่2เนาะ เป็นลูกแล้วก็มีตัดไปกินแล้วก็มีค่ะ อันนี้ข้างไอ้ถั่วฝักยาวจ้ะทีนี้มันหมดแล้วไม่ได้เอามาปลูก ไว้อีกเนาะแต่ก่อน ปลูกถั่วฝักยาวไว้กิน
หน้าบ้าน <coughs> มะยม
มะยม มะยมอันนี้มันก็ มันงำต้นกล้วยเนาะก็เลยต้นมันเลยสูงไปได้
นอน
<laughs> เลี้ยงหมาซ้ำไว้3ตัวดื้อจังจ้ะ ไว้เฝ้าบ้าน มีมังคุดน้ำค่ะเนี่ย ต้นมังคุดลองดูว่าอากาศเขาคอมันเป็นอากาศเย็นสิได้ผลบ่เคยซื้อต้นองุ่นมาปลูกจ้ะแต่ มันบ่ใหญ่เนาะเนี่ย มันบ่ใหญ่ อันนี้ก็คือไอ้นี่คือนี่มันหญ้าซื่อๆเนี่ยแต่เนี่ยคือต้นองุ่นน่ะดูสภาพจ้ะใบเริ่มตายเริ่มหันบ่ค่อยได้ผล เหมือนมันบ่มักอากาศเย็นมั้งองุ่นนะสันนิษฐานนะ นี่โอ้ยังเหลืออยู่นี่เนี่ยใบมัน หน้าบ้านก็ปลูกต้นกุหลาบต้นเอียงไว้เนาะบ่ใครได้ดูแลค่ะ มันออกดอกอยู่หรอกแต่มันบ่ค่อยงามปานใด อันนี้ก็บริเวณเขตบ้านเขาเนาะมีทางคล้ายๆทำฝายน้ำล้นนะจ๊ะทำฝายน้ำล้นให้เพิ่นมาไหลเข้านาเพิ่นนะ ก็เลยเป็นคือน้ำตกน้อยๆอ่ะข้างบ้าน นี่ เป็นน้ำตกน้อยๆอย่างนึง เด็กน้อยมาเห็นเรามักยักเล่นอย่างนั้นนะ เป็นน้ำตกน้อยๆจ้ะ เวลาถ้าน้ำฝนตกเยอะๆนะมันสิท่วมหมดเลยค่ะนะ ท่วมบางทีจนข้ามเข้ามาบ้านตัวเองบ่ได้อะ ต้องรอน้ำลดแต่ว่าลักษณะน้ำท่วมบ้านนี้มันเป็นน้ำไหลผ่านนะคะมันเป็นที่ชันนะเนาะมันบ่แม่นที่ราบลุ่ม มันท่วมมามันก็ไหลแป๊บเดียวมันก็แห้งอะค่ะ
อยู่หน้าบ้าน
โอ้ ดอกบัวก็บ่เคย ปลูกบัวไว้เขาเนาะ อันนี้มันค่ำแล้วมันก็เลย มันเซาบานละปกติถ้าแดดนั่นก็บาน อันนี้มันค่ำแล้วมันเลยเซาบานละหุบละ
ขอบคุณและปิดกล้อง
ขอบคุณค่ะที่รับชมเนาะขอฝากไอช่องภัทรวดีไฮโดร ชาแนล ไว้ด้วยนะคะเนาะ
เข้าไปกดติดตามให้
เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้เลยค่ะเด้อเป็นกำลังใจเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ